สวัสดีครับ ผม TaokaeYAI วันนี้อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของธอสนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มีข่าวประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ เกี่ยวกับว่าธอสขยายความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ขยายระยะเวลาสิ้นสุด เจ็ด มาตรการ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ และเปิดลงทะเบียนเพิ่มอีก สาม มาตรการ เริ่ม หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ขยายความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ มาตรการช่วยเหลือลูกค้าผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด และโครงการธอสช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติ ครอบคลุมลูกค้าทั้งที่เคยและยังไม่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการความช่วยเหลือของธนาคาร ประกอบด้วย หนึ่ง สำหรับลูกค้าที่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการแล้ว ขยายระยะเวลาสิ้นสุดมาตรการเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอัตโนมัตินะครับ จำนวน เจ็ด มาตรการ และ สอง สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการ ขยายระยะเวลาลงทะเบียนเข้าโครงการธอสช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติ จำนวน สาม มาตรการ มุ่งช่วยลูกค้าธนาคารให้มีโอกาสนำเงินไปใช้จ่ายด้านอื่น ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ฟื้นฟูรายได้และมีบ้านเป็นของตัวเองให้ได้ต่อไป ในส่วนของลูกค้าที่มีรายได้กลับมาเป็นปกติแล้ว สามารถชำระเงินงวดปกติตามจำนวนในสัญญาเงินกู้เดิม หลังจากครบกำหนดตามระยะเวลาของมาตรการ โดยแบ่งการขยายความช่วยเหลือของธอสออกเป็น สอง ด้านดังนี้ หนึ่ง สำหรับลูกค้าที่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการแล้ว ธอสขยายระยะเวลาสิ้นสุดมาตรการเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอัตโนมัติจำนวน เจ็ด มาตรการ ครอบคลุมลูกค้าของธอสที่ได้ลงทะเบียนเข้ามาตรการไปแล้ว ให้ได้รับการขยายระยะเวลา การให้ความช่วยเหลือต่อไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง มาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาตรการที่หนึ่ง ลดดอกเบี้ยเงินกู้และเงินงวดผ่อนชำระไม่เกิน หก เดือน สำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวจีน โดยหลังจากครบ หก เดือนตามระยะเวลาของมาตรการเดิมแล้ว ธอสลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มาตรการที่สอง ลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และเงินงวดผ่อนชำระไม่เกิน สี่ เดือน สำหรับลูกค้าที่รายได้ต่อเดือนได้รับผลกระทบจากนักท่องเที่ยวในประเทศกลุ่มเสี่ยง ภายหลังจากครบ สี่ เดือนตามระยะเวลาของมาตรการเดิมแล้ว ธอสจะลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่งจุดสอง เป็นโครงการธอสช่วยคนไทยร่วมสร้างชาตินะครับ มาตรการที่หนึ่ง พักชำระเงินต้น สาม เดือน และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน สาม ล้านบาท มาตรการที่ สาม พักชำระเงินต้น หก เดือน จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือนพร้อมลดดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี มาตรการที่ สี่ พักชำระเงินต้น หก เดือน และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน พร้อมลดดอกเบี้ยเงินกู้เหลือ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับลูกค้าที่อยู่ระหว่างใช้อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระ และอยู่ในสถานะกฎหมาย มาตรการที่ หก พักชำระเงินต้น สี่ เดือน และลดดอกเบี้ย สำหรับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุข รวมถึงผู้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานด้านสาธารณสุขและสถานพยาบาล หลังจากครบ สี่ เดือนตามระยะเวลาของมาตรการเดิมแล้ว ธอส.จะลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปี มาตรการล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาก็คือมาตรการที่ แปด พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย สาม เดือน สำหรับลูกค้าที่เคยลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หก นะครับ ในส่วนที่ สอง สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการ ธอส.ขยายระยะเวลาโดยเปิดให้ลงทะเบียนเข้าโครงการ ธอส.ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติจำนวน สาม มาตรการประกอบด้วย มาตรการที่ สาม พักชำระเงินต้นและจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน พร้อมลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ โดยแสดงหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นว่าได้รับผลกระทบด้านรายได้ มาตรการที่ สี่ พักชำระเงินต้น หก เดือน และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน พร้อมลดดอกเบี้ยเหลือ สามจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับลูกค้าที่อยู่ในระหว่างการใช้อัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระ หรืออยู่ในสถานะกฎหมาย ทั้งนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเข้าลงทะเบียนมาตรการที่ สาม และ สี่ ได้ที่แอปพลิเคชัน จี เอช บี All หรือหน้าเว็บไซต์ จี เอช แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ หรือภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท มาตรการที่ แปด พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย โดยขยายความช่วยเหลือไปยังลูกค้า ทุกวัตถุประสงค์การกู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการใดๆ และลูกค้าที่เคยลงทะเบียนเข้ามาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งสองมาตรการ และโครงการ ธอส.ช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติมาตรการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หก ส่วนดอกเบี้ยที่ให้พักชำระไว้ ลูกค้าสามารถทยอยผ่อนชำระให้หมดภายในระยะเวลาของสัญญาเงินกู้ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All และเว็บไซต์ จี เอช แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดและติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน นะครับ และ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และเว็บไซต์ จี เอช แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ นี่ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของ ธอส.นะครับ ที่จะขยายความช่วยเหลือให้ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบโควิด ใครที่เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว เคยลงมาตรการอะไรอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าใหม่ สามารถเข้าไปลงทะเบียนกันได้นะครับ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ taokaeYAI ลาไปก่อน สวัสดีครับ